Enemies will be eliminated.
The end.
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ผมเซอิน Channel เหมือนเดิม เอ่อวันนี้ผมก็มาเล่นเกมอ่า One Punch Man The Strongest นะครับเอ่อมันได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นก่อนเอ่อคือ ต้องไปดองตั๋วดำนะครับ สายฟรีก็ต้องดองตั๋วดำไป ผมก็เลยแบบต้องเก็บตั๋วดำหน่อย ตอนนี้ก็เก็บตั๋วดำมาได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยแบบมา อันที่จริงก็ว่าจะไม่สุ่มแหละ ที่แรกก็ว่ากะว่าจะเอาไปเอากระบองเหล็กนะครับ แต่กระบองเหล็กสงสัยต้อง ไป ไอ ดี ถัดไปนะครับ ไอ ดี นี่ก็น้องมันอยากได้ด้วงนะครับ ผมก็เลยต้องมาสุ่มด้วง แต่ตั๋วดำก็ไม่ถึงร้อยแปดสิบนะ มีแค่ร้อยหกสิบแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะออกก่อนนะ ไอหินไอ ลูกกลมๆอ่ะไม่ใช่หินพัฒนานะ ไอ อ่าหินปลุกตื่นอ่ะ น่าจะได้ก่อนอยู่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะออกก่อนหรือเปล่า อือหือหิน มีตั๋วขัดดวงเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ เกือบห้าร้อยใบตั๋วขัดดวง <laughs> เอาไว้ขัดดวงนะครับ อันนี้ มา มาดู เอาประเดิมไปก่อนเลย มันจะออกเลยเปล่า เอามาชี้ ไม่ออกนะครับ เป็นสีม่วง กูน่าจะกดข้ามเลย สีม่วงสองลูกอะ โอ้ไม่ผ่าน ฟูบุกิ เอ้ย กดข้ามไม่ได้แล้วว่าแม่งได้สองตัวไม่อยากได้ดิโอ้โห ประเด็น โอ้ แม่งหมาไม่แดก แดกแต่หมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับ มาเลยเปล่าลูกอย่าเสียเวลามาเถอะ โอ้ยแม่งเอ้ย ถ้าไม่ขัดดวงถ้ามีโอกาสออกมันจะดีหรอวะ ลืมดูในนั้นว่ามีไอ ออกด้วงไม่ใช่นะมึงไอ้สัตว์เอ้ยด้วงนี่เป็นตัวอะไรที่ไม่อยากได้เลยเอาเว้ยมือลั่นไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยกูโอ้โหกูจะกดข้ามไปโอ้โหเอากดข้ามไปกันอันนี้คงไม่ได้หรอกโอ้โห ตอบย้ำกูเหลือเกินเฮ้ยสามสิบใบแล้วนะเว้ยโอ้ยกู โอ้ยกูต้องการแค่รีเมคโอ้โหโซนิกอะตอมิกอะตอมิกมียังวะ ดูดิครับอะตอมิกมียังโอเคนี่ครับยังไม่ปลดนะเพราะผมไม่มั่นใจนะผมไม่ได้ผมก็ เอาไว้ก่อนนะผมไม่มั่นใจว่ามันจะออกหรือเปล่าอันนี้หินโอ้เริ่มหมดความมั่นใจแล้วอะ <laughs> มันไม่ออกอะเริ่มหมดความมั่นใจแล้ว เอาค่อยๆกดข้ามแล้วกันโอ้โหยายอังครับฮัลโหลมาทำไมอะ โอ้โห ขัดดวงก่อนไอ้ตัวแดงเนี่ยอย่าสุ่มนะครับเก็บไว้ช่วงนี้ตัว rerun แบบดีๆกำลังจะมานะครับพวกกาโร่พวก อะไรวะโบลอสพวกไอ้อะไรตัวนึงนะเมทัลไนท์อะไรประมาณนี้นะครับหลายคนยังไม่มีนะผมก็ยังไม่มีควรดองตัวแดงไว้นะครับเพราะว่ามันกำลังจะเข้าแล้วมันจะให้สุ่มเป็นแบบตัวแดงอ่ะมันจะเข้ามาเป็นตัวตัวแดงแบบถาวรนะครับเข้ามาอยู่ในตัวแดงเลยต้องรอกันนะครับอันนี้ก็ขัดดวงไปก่อน ไอดีนี้มีเมลสกัดแล้วนะครับไอดีนี้แต่ว่า ไม่มีตัวที่อยากได้แล้วแหละอันที่จริงก็ อ่ากดขัดดวงไปหนึ่งที สองทีเลยแล้วกันแม่งว่าดวงไม่ขึ้นแล้ว สามทีแล้วกันนะครับมันเพื่อความไม่แน่นอน โอเคน่าจะขัดพอแล้วมั้ง เฮ้ยลบโหลดแล้วจังหวะนี้ชิงเล่นทีเผลอ มาเถอะมาเถอะ
อยากได้แค่หินปลุกตื่นนะไม่เอานะหินอ่าหินพัฒนาไม่เอานะขอหินปลุกตื่น โอ้โหฮัลโหล ห้าสิบใบแล้วโอ้โหคุ้มจริงไหมเนี่ย เอากดข้ามไปหนึ่งที โอ้ยตัวดำยิ่งน้อยอยู่ลูกอย่าทำอย่างนี้ดีหกสิบใบแล้ว ขอกดแล้วกันนะครับหกสิบใบแล้วไปเจ็ดสิบขอกดแล้วกันออกหินปลุกตื่นลูกมันจะได้จบๆไปถ้าไม่ออกนี่ก็คือเจ๊งไงนะผมเจ๊งไงนะ ถ้าไม่ออกคือเจ๊งเลยแบบไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆเลยนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม มาแล้วครับสีทองเมียบอกคุณว่าเป็นด้วงไม่เอาด้วงเลยเว้ย โอ้โหสีม่วงมาขัดไว้ก่อนนะครับสีม่วงมาขัดไว้ก่อนสีทองเป็นไร หินปลุกตื่นมาลูกหินปลุกตื่นมาจะได้จบๆไป โอ้ย สัตว์เอ้ยโอ้ยเอาไงวะคราวนี้ โอ้ยเชี่ยแม่งขาดยี่สิบใบเลยนะมันไม่พอดิโอ้โหน้องก็มึง มึงจะสุ่มทีทำไมมึงไม่ทำให้มันพอวะ มึงจะไปเอาตั๋วนั่นมันตั้งสิบห้าใบวะเนี่ยโอ้โหสายฟรีไหนมันจะไปหาได้วะสิบห้าใบ โอ้ยน่าจะเจ๊งหรือเปล่าเนี่ยหินปลุกตื่น เฮ้ยมาแล้วครับต่อเนื่องเลยไม่เอาด้วงไม่เอาด้วง ยังไงก็ได้กูไม่เอาด้วง หินปลุกตื่นมาจบๆไป โอ้ยด้วงไอ้สัตว์เอ้ยไม่ต้องสืบเลยเนี่ย โอ้โห หมดกัน อะไรวะทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ยโอ้ กดข้ามเลยกันครับได้ลุ้นๆหน่อยโอ้โห โอ้ยหมดหมดเหลือเจ็ดสิบใบแล้ว เจ็ดสิบใบจะออกบอกวะ โอ้ยทำไมมันออกยากจังวะ ขอกดข้ามอีกหนึ่งทีครับโอ้สีม่วงไม่ โอ้มันจะเกลือหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้ยเชี่ยมาทำไมเนี่ย โอ้โห มึงไม่ให้กูได้ลุ้นได้เล่นอะไรเลยโอ้โหมาต่อเนื่อง เกลือแบบว่าเนี่ยโอ้โห โอ้โหด้วงมึงจะมาหาพ่อมึงเหรอโอ้ย อืมไอ้สัตว์เอ้ยมาทำไมวะ มึงจะได้ใช้ร่างแรกไปก่อนแล้วกูว่าเนี่ยเหี้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยต้องการที่หิน โอ้ยหินปลุกตื่นหินปลุกตื่น โอ้ด้วงออกสองตัวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเจริญละมึง โอ้โหมึงยังเป็นหินพัฒนาอีก โอ้
Tang vai như điếu thuốc trên môi mà anh đâu có ai. Người vội quay bước đi chẳng để lại câu chi. Anh yêu em về bên anh nhưng trái ngang vỡ tan vỡ tan thật rồi.
โอ้ยของมีน้อยมึงออกออกให้กูเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยเกิน ไม่ออกเลยดิไม่ได้เล่นเหรอวะสรุปโอ้โหด้วงไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเกลือแล้ววะเนี่ย โอ้ไม่ถึงร้อยแปดสิบผมไม่แนะนำนะดูดินี่ขนาดต้องการแค่ลูกแก้วลูกเดียวมันจะออกแต่หินพัฒนาคิดเอาอะ คือแย่มากเลยนะโอ้โหดูครั้งสุดท้ายแล้วอะ แล้วกูหมดแล้วนะเว้ยเหลือห้าใบนะไม่ห้าใบนี่กูไม่ลุ้นเหี้ยอะไรเลยไม่ได้หรอกห้าใบเนี่ย โอ้โหขอกดข้ามมากันนะมันจะได้ลุ้นๆหน่อยโอ้โหม่วง โอ้ ห้าใบก็ต้องกดแล้วล่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เกิน จี เอ็ม เกินไปเกินไป ห้าใบสุดท้ายแล้วโอ้โห ดูดินี่ขนาดร้อยหกสิบห้าใบต้องการแค่หินปลุกตื่นนะครับยังไม่ออกเลยเออถ้าใครจะไปหวังแบบอะไรอะแบบร้อยใบแบบได้ตัวโอ้โหแบบบอกเลยว่ายากอะ ดูดิแม่งด้วงออกมาสองตัวแล้วแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยทำใบสุดท้ายแล้วเนี่ย คลิปนี้ร้อนจริงนะคลิปนี้ร้อนจริง โอ้โหไม่ได้ คลิปนี้ร้อนจริงนะครับคลิปนี้ร้อนจริงเลยร้อนแบบ
มากเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ออกเลย โอ้โห ไอ้แต่หินปลุกตื่นไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ออกเลยดูดิ โอ้ยแย่จริง ต้องบอกน้องแล้วมันต้องได้ข้ามแล้วล่ะด้วงเนี่ยแต่แต่หินปลุกตื่นดูดิโอ้โหไม่ถึงร้อยแปดสิบจะหาสุ่มนะเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนี่ยมันไม่ได้อะ ดูดิ โอ้โห ร้อยหกสิบห้าใบดูดิมันไม่ให้อะไม่ดวงไม่ดีไม่ได้จริงนะบอกเลยเนี่ยเห็นไหม ของผมนี่คือแบบบทเรียนเลย <laughs> บอกเลยว่าต้องไปบอกน้องแล้วนะครับว่าถ้ามันเก็บไม่ถึงร้อยแปดสิบอย่ามาสุ่มนะครับ เมตานี้ต้องร้อยแปดสิบนะขั้นต่ำไม่ถึงร้อยแปดสิบอย่ามาสุ่มนะครับไม่คุ้มเลยดูดิ คือแย่มากเกลือครับเกลือ เออ บอกเลยว่าเกลือมาก เก็บ ควรเก็บตั๋วดำให้ถึงร้อยแปดสิบนะ ถึงจะเอาร่างแรกร่างไหนก็ตามดูดิ อันนี้แค่ต้องการหินปลุกตื่นชิ้นเดียวนะ เนี่ย เห็นไหมได้มาได้มาเท่าไหร่ชิ้นแล้วหินปลุกตื่น ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่หินปลุกตื่นนี่หินพัฒนา ได้มาแปดชิ้นหินพัฒนา นี่คือนี่คือนี่คือการโล่ร่างสองเข้าเนี่ยคือ ถ้าได้หินมาสองลูกก็คือแม่งจบเลยนะ เออต้องไปเล่น meta นู่นแล้วล่ะ เออมึงต้องไปมึงเล่นไม่ได้แล้ว meta ด้วงเนี่ยมึงต้องข้ามไปแล้วล่ะ ต้องบอกน้องอย่างนี้แหละครับ คือมันไม่ได้จริงไง ก็คือมันไม่ออกนะครับ ก็คือผมก็ไปสุ่มแล้วมันออกด้วงสองตัว คือมันไม่ใช่ว่ามันจะออกนะร้อยแปดสิบใบเนี่ยคือโอ้โห เออ เอาสกูเก่งเลย อุตส่าห์ดองอาวุธสีทองไว้นะครับว่าจะมาสุ่มหาไอ้ไอ้นี่นี่ให้ด้วง ก็ต้องนำมาเปิดเล่นแล้วล่ะ โอ้โห เกลือยันอาวุธเลย ลำลองโจมตีโจมตี เอช พี ป้องกัน มัธยมโจมตีโจมตี มัธยม โอ้โห แม่ง แม่งเกลือ โอ้โห เกลือจริงนะครับ นี่ยอมรับเลย ของผมนะ ต้องไปรออีกทีตอนเอ่อ กระบองเหล็กมาดูนะครับ กระบองเหล็กมาตอนไหนวะ อันหน้าเปล่า อันหน้านั้นเป็นกระบองเหล็กนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นกระบองเหล็กนู่นแหละครับมา ก็ ไอไอดีหนึ่งถึงจะได้สุ่มไอดีนี้ก็เกลือนะครับ ก็อย่าหาสุ่มนะ ผมบอกเลยว่าไม่ถึงร้อยแปดสิบเนี่ย ผมบอกเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ ขนาดแค่ต้องการหินปลุกตื่นอันเดียว ยังไม่ได้เลยคิดเอาอ่ะ เออ มันจะมันเกลืออะไรขนาดนั้น เออ เออถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ ก็ เออสายฟรีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็อย่าหาทำนะครับ ผมก็เคยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้เป็นครั้งแค่กับน้องนะครับไอดีผมเองผมก็เคยสุ่ม ผมไม่เคยสุ่มเกลวินนะครับ ผมก็ร้อยหกสิบใบนั่นแหละ มันไม่ออกนะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบเกลือมากนะ ตอนเดี๋ยวนี้ผมก็เล่น meta ไม่ได้เลยไอดีนั้นอ่ะ คือแบบไม่มีตัวเอดาบวกก็คือเล่น meta ไม่ได้เลยไอดีนี้ยังมีเอ่อโซนิกจักรพรรดิเด็กนะครับยังพอเล่นได้อยู่ไอของผมอ่ะมีทัตสึบากิตัวเดียวที่กำลังตก meta แล้วอ่ะตอนเนี้ยไม่มีอะไรเล่นแล้วไอดีนั้นอ่ะ เออแล้วก็มีหมาโง่ๆอีกตัวหนึ่งอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยไอดีนั่นอ่ะ ก็คือแบบต้องเล่นเซิร์ฟใหม่ถ้าอยากเล่นจริงๆอ่ะ คือถ้าใครไม่ถึงร้อยแปดสิบผมแนะนำอย่าสุ่มนะครับ บอกเลยตรงนี้เลยอย่าสุ่ม ไม่คุ้มแน่นอนกับดวงคุณ <laughs> อันนี้ต้องการให้หินปลุกตื่นชิ้นเดียวยังไม่ได้เลย